กำลังใจคุณแม่เตรียมตัวยังไง
ก็ต้องเตรียมตัวด้วยเหรอให้กำลังใจ คน
ที่ผ่านมาทราบไหมคะว่าเขาซ้อมหนักขนาดไหนยังไง
อ๋อก็ทราบตลอดเวลาครับว่าเขาซ้อมหนักมากคืนคืนดูผมก็เห็นต้องซ้อมดึกมากเลยเกือบตีหนึ่ง
ให้กำลังใจยังไงบ้างคะพี่น็อต
ให้กำลังใจยังไงบ้างก็ บอกว่าก็ยังไงก็สู้ๆหน่อย
ต้องดูแลยังไงบ้าง
มีแบบดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ดูแลยังไงบ้างเหรอครับ ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากก็เขาค่อนข้างจะดูแลแล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องนอนนะครับ
มีส่งข้าวส่งน้ำส่งขนมหรืออะไรเลี้ยงให้ชมไหมคะ
จริงๆก็ไม่ได้มีนะ
วันนี้
แล้วที่นี่เขาดูแลเรื่องอาหารการกินดีอยู่
ครับ
วันนี้มีเตรียมช่อดอกไม้มาไหมคะ
ครับผม อ๋อเดี๋ยวต้องดูกันก่อน
เออ
อย่างข่าวที่ว่าพี่น็อตเหมาลงให้พนักงาน
เหมารอบ
บริษัทพี่น็อตมาดูเลยนี่ยังไงครับพี่
ก็ไม่เชิงเหมารอบหรอกครับผมก็เราก็ซื้อในจำนวนที่พอสมควรนะครับก็จะมี
เยอะเลยเหรอครับ
ทางลูกค้า VIP บ้างแล้วก็ทางทีมงานที่บริษัทเข้ามากัน
ประมาณกี่ที่นั่งคะ
ก็หลักร้อยครับครับ
600ป่ะครับตามข่าวมาทั่ว600ที่นั่ง
อะไรนะครับถ้าเต็มมา600เราซื้อเราไม่ได้ซื้อทั้งรอบครับผม ครับ
ครับ
ก็ประมาณนั้น
ครับทำไมถึงต้องทุ่มขนาดนี้อะครับ
ทำไมถึงก็จริงๆผมถือว่าเป็นอะไรที่อยากจะให้ทางลูกค้าผมเนี่ยได้เข้ามาชมกันนะครับเพราะว่าดูจากการเตรียมงานแล้วก็ดูจากในเรื่องของ set up หรืออะไรหลายๆอย่างที่ทราบมานะครับน่าดูมากๆไม่ควรจะพลาดครับผม
ไปถามคุณแม่บ้าง
แม่
แม่ครับ
ครับเป็นยังไงครับวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาให้กำลังใจว่าที่ลูกสะใภ้ใช่ไหม
ค่ะ ก็ให้กำลังใจ เขาแบบทีมงานทุกคนเลยค่ะนะคะ
ครับ
แม่ตอบไม่เก่ง
ให้กำลังใจชมยังไงบ้างคะคุณแม่
กำลังใจเขาดีอยู่แล้วค่ะเพราะมีลูกชายให้กำลังใจแล้ว
จริงๆแล้วพร้อมรับเป็นลูกสะใภ้ไหมครับสำหรับชม
โอ้อันนี้
วันนี้ มาดูละครนะคะ
คุณแม่อยากให้ทั้งคู่เขาแบบตกลงปรงใจกันเป็นเรื่องเป็นราวสักทีหรือยังครับพร้อมหรือยัง
เขาโตแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับลูกสองคนค่ะ
ครับ
เขายังไม่ได้พี่น็อต
น่ารักไหมคะสำหรับคุณแม่ที่แบบว่าได้เห็น
นักข่าวว่าหนูชมน่ารักหรือเปล่าล่ะคะ
น่า
น่ารักครับ
แต่ว่าคุณแม่ก็คิดว่าน่ารักเหมือนที่พวกเรารู้สึก
คุณแม่นะคะถ้าใครเป็นคนดีคุณแม่ชื่นชมทุกคนเลยค่ะให้กำลังใจค่ะ
แล้วพี่น็อตมีมาสะกิดให้คุณแม่ไปเป็นแม่สื่อให้หรือยังครับ
แม่ เขาโตแล้วค่ะ
ครับ
โตแล้วนะคะ รับผิดชอบธุรกิจแล้วใช่ไหมคะคิดว่าเขามีความคิดความอ่านที่ดีแล้วค่ะ
ครับแสดงว่าตอนนี้มีการเร่งอะไรไหมครับให้แบบพี่น้อยกับชมแต่งงานกันไหมหรือยังไงครับ
มีการคุยกันไหมคะ
มีการคุยกันเรื่องนี้ไหมครับ
<laughs>
มีการปรึกษากันไหม
ถามลูกสองคนดีกว่าว่ายังไงดีไหมฮะ
พี่น็อตบอกมากัน
ผมว่าเดี๋ยววันนี้อยู่กันถึงเลิกป่ะครับมาชมละครกันหรือเปล่าครับ
เออมา
เข้าไปชมข้างในทุกคนป่ะครับ
บางส่วน
เข้ามา
บางส่วนมันไม่ได้หมดครับเราแบ่งรอบกันครับ
เข้าไป อ๋อบางส่วน อ๋อไม่ครับก็อยากจะให้อยู่ให้จบกัน
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรป่ะฮะ เพราะอะไรมีเซอร์ไพรส์
ก็แค่อยากจะให้อยู่ให้จบให้ดูของดีๆครับผม
อ๋อ แต่จะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับถ้าดูจบ
อะไรนะครับ
เออ
ก็ไม่แน่นะครับ
เฮ้ย มีขอแต่งงานหรือยังไง
มันเข้าไปเก็บไม่ได้
อะไรนะครับ
มันเข้าไปเก็บไม่ได้ครับพี่
อะไรนะครับ
มันเข้าไปเก็บข้างในไม่ได้
อ๋อเข้าไปเก็บข้างในไม่ได้อ๋อครับผมเอ๊ะแต่วันนี้รอบนักข่าวไม่ใช่เหรอครับ
แล้วมี
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นรอบกาล่า
รอบกาล่า
อ๋อครับครับ
เอา
ก็โอเคโอเคไหม
ฝากกำลังใจให้ถึงผู้ชมนะครับ
ก็จริงๆก็กำลังใจเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ผมดูว่าเตรียมตัวมาค่อนข้างดี นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาชมกันไม่อยากให้พลาดครับ
พี่น็อตจะของผู้ชมเหรอพี่น็อตบอกว่ามีข่าว
อะไรนะครับ
มีข่าวดี
พี่น็อตจะ
เออมีข่าวดีจะยังไงจะขอแต่งงานหรือ
เซอร์ไพรส์จะยังไง
ไม่ใช่ไม่ได้บอกมีข่าวดีบอกว่ามีเซอร์ไพรส์มั้งอะไรอย่างนี้
เปล่าครับ
พี่น็อตอ่ะ
พี่น็อตมีจริงเปล่ายังไงยังไง
เซอร์ไพรส์ประมาณ
อะไรไม่ โอเคโอเคโอเค
ตกลงจะมีหรือไม่มี
แต่พี่นอนแล้วอย่าง
ไม่อยากให้อยู่ชมกันให้จบเฉยๆครับ
confirm หน่อยฮะ confirm
พี่นอนอย่างข่าวที่ว่าจะแต่งงานนี่มันใกล้ยังครับพี่
ไม่อะไร
อะไรนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังแล้วกันนะครับ